สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวค่ะ สัปดาห์นี้ เรามาฝึกเขียนตัวเลขในสมุด หน้าเลข 8 เลข 9 และเลข 10 กันค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนผลไม้ เสร็จแล้วเขียนตัวเลข 1 บรรทัดมี 4 ตัว บรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆเขียนชื่อให้เรียบร้อย อย่าลืมเว้นบรรทัดให้สวยๆนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนตัวเลขกันค่ะ เลข 8 ม้วนจากด้านบนลงด้านล่างแล้วกลับไปยังจุดเดิม เลข 9 ม้วนเป็นวงกลมจากด้านบนลากลงด้านล่าง เลข 10 เลข 1 ขีดเฉียงจากด้านบนลากตรงลงด้านล่าง เลข 0 ม้วนเป็นวงกลม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เขียนได้ไหมคะ เด็กๆ ฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ